ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วนพายุ เก้าสิบหก ดับเบิลยู ลูกล่าสุดก่อตัวแล้ว สิบเอ็ด นาฬิกาวันนี้ กรมอุตุเผยไทยเผชิญฝนตกหนักวันนี้ หกสิบสี่ จังหวัด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ สอง สิงหาคม ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน รวมถึงการพยากรณ์อากาศ สิบ วันล่วงหน้า คาดการณ์เส้นทางของพายุ รวมถึงนะครับ ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักฝนสะสมแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ในหลายพื้นที่ยังคงต้องหวั่นวิตก จากเหตุแผ่นดินไหว ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที รวมถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ได้เกิดแผ่นดินไหว ที่บริเวณประเทศเมียนมา ซึ่งล่าสุดนะครับ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ได้เกิดแผ่นดินไหวบริเวณประเทศเมียนมา ขนาด สามจุดห้า ลึก หนึ่ง กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ซึ่งรับรู้แรงสั่นไหวได้ในบางพื้นที่ของภาคเหนือ พื้นที่เฝ้าระวังแผ่นดินไหวกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ ซึ่งในวันนี้ปัจจัยของฝนหลักๆ คือร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือทางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง พัดปกคลุมประเทศไทย และทะเลทั้งสองฝั่ง เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทั้งบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนตกหนักมาก บริเวณภาคตะวันออก และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับในช่วงนี้ ส่วนคลื่นลมทะเลจะเพิ่มกำลังขึ้น ทะเลอันดามันทางตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ อันดามันทางตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ พื้นที่ของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนรองลงมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ พื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี ชัยนาท สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส พื้นที่บริเวณภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกหนักบางเขตบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนในด้านของการแจ้งเตือนพื้นที่ฝนตกหนักจนถึงหนักมากจากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักจนถึงหนักมากวันอังคารที่สองสิงหาคม หกนาฬิกาของวันอังคารจนถึงหกนาฬิกาของวันพุธ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำปาง แพร่น่านลำพูนตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สระบุรีนครนายกฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงเน้นบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมากตั้งแต่หกนาฬิกาของวันนี้จนถึงหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์ เส้นทางของพายุ ซึ่งในขณะนี้ ได้มีพายุก่อตัวคือหย่อม เก้าสิบหก ดับเบิลยู อยู่บริเวณด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ลาติจูด สิบเก้าจุดเจ็ด องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสาม องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งหน้าขึ้นฝั่งประเทศฮ่องกง และประเทศจีนทางตอนใต้ต่อไป ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย และไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อประเทศไทยนะครับ ส่วนหย่อมที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย แต่ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ คือหย่อมที่จะก่อตัวในช่วงวันที่ หก จนถึง สิบ สิงหาคม บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง และจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งหน้าเกาะไหหลำ และอ่าวตังเกีย รวมถึงเวียดนามทางตอนบนต่อไปนะครับ คาดว่าจะเคลื่อนตัวสลายตัวที่บริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบนต่อไป ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามขอให้ติดตามในด้านของการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนอกจากพื้นที่ฝนแล้วในด้านของพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังน้ำท่วมรอระบายฝนตกหนักจนถึงหนักมากเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับภาพข่าวแรกเมื่อวานนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้านปภ.พังงารายงานเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ในช่วงเช้าของวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาส่งผลให้น้ำรอระบายน้ำระบายไม่ทันเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทางหลวงหมายเลขสี่ถนนสายเพชรเกษมช่วงบ้านเขาหลักอำเภอตะกั่วป่าบริเวณโค้งร้านจอยการยางตลาดสดบางเนียงและหน้าศูนย์การแพทย์เขาหลัก หนองมูลตะกั่วป่า เบื้องต้นปภ.พังงาฝ่ายปกครองประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ลงพื้นที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรและช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับเมื่อวานนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้รับรายงานข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยเมื่อวานนี้ปภ.ภูเก็ตรายงานมีฝนตกหนักในพื้นที่ตำบลปากคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตทำให้เกิดน้ำท่วมถนนเส้นทางถนนหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สองเจ็ดอนุสาวรีย์ป่าคลอก ช่วงก่อนถึงเทศบาลตำบลป่าคลอก ซึ่งรถยังสามารถสัญจรผ่านไปมาได้เบื้องต้นปภ.ภูเก็ตฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยหน่วยงานในพื้นที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรและนำเครื่องสูบน้ำมาช่วยระบายน้ำออกจากพื้นที่แล้วขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับ ด้านศูนย์ปภ.เขตสิบจังหวัดลำปาง ได้รับรายงานข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อวานนี้ ด้านศูนย์ปภ.เขตสิบลำปางได้ติดตั้งสะพานเหล็กถอดประกอบ ข้ามลำน้ำแม่สาบอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากเกิดน้ำป่าไหลหลาก กัดเซาะถนนเพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับเมื่อวานนี้ได้รับรายงานข่าวกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ.กระบี่รายงานเกิดอุทกภัยและคลื่นลมแรงในพื้นที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ หน่วยงานในพื้นที่เร่งคลี่คลายสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยล่าสุดเมื่อวานนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้ หกสิบห้า ปภ.กระบี่ได้รับรายงานอิทธิพลมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางจากหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ทำให้น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ลุ่มต่ำและเส้นทางคมนาคมรวมแล้วห้าตำบลยี่สิบหมู่บ้าน ประกอบกับมีคลื่นลมแรงทำให้เรือประมงเสียหายยี่สิบเจ็ดลำเสียหายทั้งลำเจ็ดลำและเสียหายบางส่วนยี่สิบลำและเครื่องมือทำการประมงเสียหายบางส่วน แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ปัจจุบันยังคงมีฝนตกในพื้นที่สำหรับการให้ความช่วยเหลือสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่อำเภอจิตอาสาอปพรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วโดยคลี่คลายสถานการณ์โดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกจากพื้นที่ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงน้ำรอระบายแล้วนะครับทางด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในด้านของการเฝ้าระวังน้ำท่วมน้ำหลากน้ำท่วมฉับพลันจากที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติประเมินสถานการณ์น้ำจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์กรมหาชน พบว่ามีปริมาณฝนสะสมต่อเนื่องจากสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลำน้ำและแหล่งน้ำธรรมชาติในบางพื้นที่มีฝนตกหนักอยู่ในเกณฑ์น้ำมากอาจส่งผลให้เกิดน้ำหลากและท่วมฉับพลันได้โดยพื้นที่เสี่ยงนะครับในรายอำเภอในช่วงวันที่ สองถึงสิบ สิงหาคมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง ในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขัง ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดตากอำเภออุ้มผางจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปายจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวและแม่อายจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายแม่จันและแม่ลาว จังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลือปัวและสันติสุขจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอท่าปลาและทองแสงขันจังหวัดพิษณุโลกอำเภอนครไทยวัดโบสถ์เนินมะปรางและอำเภอชาติตระการจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอวังโป่งหล่มสักและหล่มเก่า ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดเลยอำเภอเชียงคานและนาด้วง จังหวัดหนองคายอำเภอโพนพิสัยและรัตนวาปี จังหวัดสกลนคร อำเภอบ้านม่วง จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ บุงคล้า โซ่พิสัย และเซกา จังหวัดมุกดาหาร อำเภอดงหลวง จังหวัดนครพนม อำเภอท่าอุเทน อำเภอเมืองนครพนม และอำเภอท่าพนม จังหวัดชัยภูมิ อำเภอบ้านเข้า และหนองบัวแดง จังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดยโสธร อำเภอมหาชนะชัย และอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดนครราชสีมา อำเภอจักราช พิมาย และลำทะเมนชัย จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอม่วงสามสิบ ตระการพืชผล ดอนมดแดง เขื่องใน อำเภอเมืองอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก อำเภอเมืองนครนายก และปากพลี จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอนาดี ประจันตคาม และกระบินบุรี จังหวัดระยอง อำเภอแกลง และเมืองระยอง จังหวัดจันทบุรี อำเภอเขาคิชกูฏ ท่าใหม่ แหลมสิงห์ เมืองจันทบุรี ขลุง และมะขาม และจังหวัดตราด อำเภอเมืองตราด คลองใหญ่ แหลมงอบ เกาะกูด เกาะช้าง และเขาสมิง ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี และทองผาภูมิ จังหวัดลพบุรี อำเภอชัยบาดาล รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอบางสะพาน และทับสแก จังหวัดชุมพร อำเภอปะทิว จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอบ้านตาขุน และไชยา จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอพรหมคีรี จังหวัดระนอง อำเภอกระเปอ จังหวัดพังงา อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดตรัง อำเภอย่านตาขาว และจังหวัดพัทลุง อำเภอกงหลา ส่วนนะครับ พื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน บริเวณแม่น้ำสายหลัก และลำน้ำสาขา ของแม่น้ำกก แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำแควน้อย แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเลย แม่น้ำชี แม่น้ำมูล แม่น้ำบางประกง และแม่น้ำตราด ส่วนเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีปริมาตรน้ำสูงกว่าเกณฑ์ปฏิบัติการอ่างเก็บน้ำกักเก็บสูงสุด หก แห่ง ได้แก่อ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชน จังหวัดเชียงใหม่ อ่างเก็บน้ำกิ่วลม และกิ่วคอหมาจังหวัดลำปาง อ่างเก็บน้ำน้ำพุง จังหวัดสกลนคร อ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น และอ่างเก็บน้ำป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดลพบุรี รวมทั้งอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีปริมาตรน้ำมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เสี่ยงล้นตลิ่ง กระทบพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือ ขอให้ติดตามสภาพอากาศและสภาพน้ำอย่างต่อเนื่อง หากมีปริมาณน้ำสูงกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจุดเสี่ยงที่เกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ รวมถึงตรวจสอบความแข็งแรงของอ่างเก็บน้ำ อาคารบังคับน้ำ สถานีสูบน้ำ ติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันริมน้ำ กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ บริหารจัดการปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำ และระดับน้ำในลำน้ำ เตรียมความพร้อมรับมือน้ำหลาก ป้องกันน้ำท่วม ให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงเตรียมรับสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือ ความพร้อมระบบสื่อสารสำรอง บูรณาการความพร้อมให้การช่วยเหลือทันทีนะครับ และประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำ แจ้งเตือนให้ประชาชนได้รับทราบล่วงหน้า พร้อมอพยพได้ทันทีหากเกิดเหตุการณ์ ส่วนในด้านของภาพถ่ายดาวเทียมโหมดดาวเทียม อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม แบบเคลื่อนไหวนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยยังคงมีเมฆมาก ปกคลุมพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือทางตอนบน รวมถึงในทะเลอ่าวไทย และทะเลอันดามัน กำลังเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมนะครับ คาดว่าในช่วงบ่าย ค่ำ ดึก กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นทั้งบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณภาคใต้ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันนะครับ ส่วนในด้านของการคาดการณ์ พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝน สิบ วันล่วงหน้า จากแบบจำลองนะครับ ของโหมดดาวเทียม รวมถึงแบบจำลอง การคาดการณ์ฝนในอีก สิบ วันล่วงหน้าจากภาพกราฟิกในขณะนี้ เราจะเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่าเมียนมา ลาวตอนบน และในช่วงวันที่ หกถึงสิบเอ็ด สิงหาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนต่อเนื่อง ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ และคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้น ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ตลอดทั้งช่วงเลยนะครับในช่วงนี้ ชาวเรือชาวประมงขอให้เดินเรือด้วยความระวัง ส่วนเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งกันนะครับ โดยสรุปนะครับ พื้นที่ฝนตั้งแต่ในวันนี้ สองถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักจนถึงหนักมาก เกณฑ์ของฝนอยู่ที่ประมาณ หกสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วงนะครับ ยกเว้นบางพื้นที่ที่ยังคงมีฝนประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ คือบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก และบริเวณภาคเหนือในช่วงแรก จะมีฝนในเกณฑ์อยู่ที่ สี่สิบ จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หลังจากนั้นฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือฝนตกชุกหนาแน่น ฝนตกหนักจนถึงหนักมาก หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ